ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ภาพอบอุ่น ทาทายังและสามี พาลูกชายซื้อชุดนักเรียน ถ้าหากว่าใครเป็นแฟนคลับของสาวทาทายัง ก็จะได้เห็นว่าเจ้าตัวมักออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกชาย พร้อมระบุเผยกิจกรรมในระหว่างช่วงอยู่บ้าน ให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันอยู่บ่อยๆ โดยล่าสุดสาวทาทายังได้ออกมาโพสต์คลิป ขณะพาลูกชายไปเลือกชุดนักเรียน เตรียมพร้อมเข้าเรียนโรงเรียนใหม่ และสามียังมาช่วยเลือกและเข้ามาแต่งตัวให้ลูกชายด้วยเรียกว่าอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยสาวทาทาได้ลงแคปชั่นว่า วันนี้ไปซื้อชุดนักเรียน เตรียมตัวเข้าโรงเรียนใหม่ครับผม สุดท้ายใส่ชุดว่ายน้ำกลับบ้านจ้า และต่อมาสาวทาทายังก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ลูกชาย พร้อมเผยถึงโรงเรียนว่า รุ่นแม่สู่รุ่นลูก เด็กบางกอกพัฒนา เด็กโรงเรียนเดียวกัน ดีใจที่ได้มาเรียนโรงเรียนเดียวกันนะครับลูกมัมมี่รัก เชื่อมั่น และก็ภูมิใจในโรงเรียนนี้มากๆ ซึ่งบอกได้ว่านอกจากครอบครัวจะไปเลือกชุดนักเรียนให้ลูกชายแล้ว น้องเรยังได้เข้าเรียนโรงเรียนที่เดียวกับสาวทาทายัง เป็นภาพที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ที่ได้เห็นครอบครัวของสาวทาทายังนั้น กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง